มันยิงสุ่มเหรอเนี่ยไม่มี night vision มันยิงสุ่ม โอ้โห โอ้โห ไม่ยิงสวนด้วยกระสุนหมด เข้าไปต่อย เข้าไปเตะเอาเหี้ยเตะตายด้วยเหี้ย อะไรครับเนี่ยเตะตายนะครับผมตายคาตีน อยู่ข้างกันครับผมอยู่ข้างกันครับนี่คือวิธีหลบแบบที่ดีที่สุดนะต่อยแม่งไอ้สัตว์เอ้ยไม่มีปืนกูต่อยก็ได้ เรียบร้อยครับผม เอาละครับผมตอนนี้ตีเจ้าของบ้านออกมาข้างนอกแล้วนะครับผม เสี่ยวหลงเป้านอนอยู่ครับแฮร์รี่พอตเตอร์ แตกไปยังวะนะ ยังไม่แตกครับ ตีเจ้าของบ้านออกมาเล่นนอกบ้านกันแล้วตอนนี้ แฮร์รี่พอตเตอร์เห็นแล้วแฮร์รี่พอตเตอร์ยิงหรือเปล่า อยู่กับ AK47 ครับผม ยังไม่ยิง มองไม่เห็นมองไม่เห็นหรือเปล่าเพราะขนาดผมยังมองไม่เห็นเลย เรียบร้อยโดนยิงให้หลังไปสิ AK47 เก็บไปแล้วครับผม จอห์นวิกพยายามออกมาเติมครับ เรียบร้อยครับผมจอห์นวิกแตกตามเพื่อนไปเรียบร้อย เอาละครับผมรอครับ รอตี้มาเติมแล้วเข้าชาร์จกันนะครับผมตอนนี้ ผีมาอีกแล้วครับได้ยินเสียงผี ยิงปืนทำไมเจ้ามันเนิร์ด เรียบร้อยยิงผีผีแตก เอาละครับปิงโดนแล้วหรือเปล่า ปิงแตกไปเรียบร้อยครับผมปิงโดนแล้ว ปิงตุ๋ยโดนตุ๋ยคืนนะครับผม วิ่งมารอหน้าบ้านกันแล้วครับตอนนี้ อ๋อหน้าบ้านแล้ว เฮ้ยอันนี้มาได้ยินเสียง ได้ยินเสียง กิดยังไงเอากระโดดเฉย ตอนนี้ตีมาเลดเติมนะครับเติมเน่นหน้าบ้านแล้วตอนนี้ โคนาซี่ นี่ตีเจ้าของบ้านนะครับเนี่ย ตีเจ้าของบ้าน เอาปืนให้เพื่อนนะครับผมนี่ตีเจ้าของบ้านนะครับอยู่กัน3คนอยู่นอกบ้าน ทอมคือตี้มาเลดนะครับผม ทอมเฝ้ารถหรือเปล่าวะ มีรถอยู่นี้ครับ ทอมเฝ้ารถอยู่จริงๆด้วย เอาแล้วครับผมตีเจ้าของบ้านกำลังย่องเบานะครับอยู่กัน3คนนะครับผม อยู่ใกล้ทอมมาก ทอมยังไม่รู้เรื่องครับ เขารู้แล้วเหรอมีคน ไม่รู้ยังไม่รู้เอาแล้วครับ วิ่งเข้าไปในพุ่ม แฮร์รี่พอตเตอร์ เห็นแล้วตีเจ้าของบ้านเห็นแล้ว ยิงทิ้งครับผมโอ้ยิงทอมทิ้ง ทอมแตกแล้วครับแฮร์รี่นอนแล้ว โคนาซี่ครับผมเอาแล้ว ยังไม่ตายครับแฮร์รี่พอตเตอร์ยังอยู่ พยายามวิ่งเช็คพุ่มแล้วครับผม อุ้ยเรียบร้อยครับผมโดนตุ๋ยไปหนึ่งที มาแล้วครับมาแล้ว เจอหรือเปล่า เจอตรงนี้หรือเปล่า เอาละครับ ยิงสุ่มพุ่มเหรอเอาแล้ว มันเจอรถมันเจอรถ มันเจอรถมันเจอรถแล้วอุ้ยเรียบร้อยแตกมันเจอรถตีมาเลทแล้วนะครับผม ตอนนี้ตีเจ้าของบ้านเหลือหนึ่งนะ นี่ก็ตีเจ้าของบ้านคานอยู่ ตอนนี้ตีมาเลทต้องกลับถอยมาเฝ้ารถแล้วนะครับ ถ้ารถหายนี่เรียบร้อยนะเรียบร้อยมีการยิงกัน เหลือหนึ่งนะครับผมเหลืออยู่ตรงนี้หนึ่งคน ใกล้มากโหย มองไม่เห็นจริงนี่ตาบอดอะ <laughs> ขับรถหนีนะครับผมเอารถเปลี่ยนที่จอดแล้วนะ ถ้าได้จุดรถนี่คือเสียเปรียบไหมครับผมรถหายไม่มีรถกลับบ้านนะ ตอนนี้ตรงบ้านยังตึงอยู่ตึงกำลังไว้อยู่แค่1คนนะครับ2คนนะที่เฝ้าประตูหน้าบ้านอยู่ ตีคนมาเลทแต่ตีเจ้าของบ้านอยู่ในบ้านหมดเลยนะครับผม มีแค่3คนนั้นนะครับผมแล้วก็แตกไปแล้ว ยังนอนเนียนๆอยู่1คนครับผม เปลี่ยนที่จอดรถแล้วครับไม่ปลอดภัย คนนาซี่ หาที่จอดรถใหม่ครับผม มีการยิงกันเป็นระยะนะครับผมอย่างกับอยู่ชายแดนภาคใต้ เคลียร์ของครับผม ต้องเปลี่ยนที่จอดรถนะครับผมเพราะว่าศัตรูรู้จุดจอดรถแล้วนะครับผมมันก็เสี่ยงมาก เสี่ยงรถหายนะครับผม ต้องขยับรถนะครับผมเปลี่ยนที่จอดรถ นี่เห็นหรือเปล่าเห็นรถหรือเปล่า ตีเจ้าของบ้าน นี่วิ่งเติมครับวิ่งขึ้นไปเติมไปเลทต่อ โอ้มีการยิงหัวแตกครับผม หัวแตกเรียบร้อย ผีมาอีกแล้วครับผีเกิดอีกแล้ว หาของอะเนี่ยหาของ มีการซ่อมบ้านนะครับผม เขาโดนปิดทางนะครับผมทางเข้าเขาถูกบีบเหลือเลนเดียวเล็กๆเลยนะ เข้ายากมาก ตีมาเลดเข้าไปในบ้านหนึ่งคน เพิ่งเห็นนะเนี่ย ดักแล้วครับผม นอนดักทางเข้า นอนดักแล้วครับ ตรงนี้เดิมมีกำแพงนะครับมีกำแพงมีประตูตอนนี้หายไปแล้วนะครับสงสัยโดนแปะไปหนึ่งลูก จะออกมาเก็บหรือเปล่า โดนประชิดประตูนะครับผม ไกลมากครับเสี่ยวหลงเปา เอาละครับประชิดแล้วเอาไง เห็นหรือเปล่าเห็นเสี่ยวหลงเปาหรือเปล่า เสี่ยวหลงเปากูวิ่งไปนู่นแล้วครับผม เข้าประตูหลังไปแล้ว มาแล้วครับโอ้ยเปิดกันแล้วครับผมโอ้ตายครับผมเสี่ยวหลงเปาเก็บไป1คิวครับ แลกกันไปนี่ว่าแตกคู่ครับผม นอนอ้าขาโชว์ไข่แล้วนะครับ แม่งมืดและเล่นยากมากครับ ดูยากชิบหาย จะกันอยู่หรือเปล่า จะแตกไหม AK47 เข้ามายันนี่แล้ว ตอนนี้เขาเหลือชั้นเดียวนะครับผม เหลือชั้นในชั้นในชั้นเดียวแล้วตอนนี้ ว่าจะเป็นยังไง AK47 แตกหรือเปล่า เป็นป้อมปราการที่หนามากครับผม เก็บได้หมดเลยนะครับจากคลิปนี้ ยิงเก็บได้หมดเลยนะครับผม3ยังไม่ตายครับผมตอนนี้3ยังอยู่นะ3เก็บปิงไปแล้ว เรามาดูบ้านในครับว่าบ้านในเขาจะกันได้นานแค่ไหน รอบนอกเยอะมาก เอาแล้วครับตีมาเลดเอาอีกแล้วมาเติมแล้วครับผมกำลังวิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้านมาครับเจวิ่งเข้าบ้านมาแล้ว เพื่อนจะวิ่งตามหรือไม่ เจวิ่งนำไปก่อนนะครับผม มีวิ่งสวนกันนะครับ AK47 ตามมาติดๆ โอ้โหมีการยิงกันกระจายครับผมดูไม่รู้เรื่องกันเลยทีเดียวนะครับ ยังแค่อะไรวะเนี่ยมีเปิดไมค์ก็มาดิครับอะไรวะก็มาดิเย็ดไม่ใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็นนะค่อยๆคุยกันเอ้ยค่อยๆคุยกันนะครับ AK47 ไม่เห็นเหรอ โอ้ไม่มีปืนนี่เองมิสเตอร์เดนโคอยู่ใกล้มากโอ้โหไอ้เหี้ยนอนกันอยู่ข้างๆอะไร ไอ้เหี้ยมันนอนได้ไงวะไอ้สัตว์ไอ้โคตรโหดเลยไอ้เหี้ย โอ้ท่านอนโคตรเฟี้ยวเลย อยู่ข้างกันครับผมอยู่ข้างกันครับนี่คือวิธีหลบแบบที่ดีที่สุดนะต่อยแม่งไอ้สัตว์เอ้ยไม่มีปืนกูต่อยก็ได้ เรียบร้อยครับผม นอนเนียนๆก็ดีอยู่แล้ว เสี่ยวหลงเปาแตกครับ โอ้โห ปืน เอาแล้วครับผม มันก็เดือดจนเกินไป ทางเข้าพวกมาเลดก็มีแค่ทางเดียวอยู่ดีนะครับตอนนี้ โอ้ยหัวแตก หัวระเบิดคาตา ประชิดบ้านอีกครั้งนะครับผม ตีมาเลดประชิดบ้านอีกแล้วเอาละครับ ตีกันบ้านจะกันยังไง จะเปิดออกมาบวกเลยหรือเปล่า ตอนนี้ตีกันบ้านไม่มีคนอยู่รอบนอกเลยนะครับ เหลือแค่ชั้นเดียวแล้วนะครับผม ถ้าเข้าชั้นนี้ได้นี่คือเล่นยากแล้ว ไม่รู้ตายไปกี่ร้อยศพแล้วนะครับเนี่ย คนละซี่ได้ยินเสียงคานหรือเปล่า มีการต่อยกันครับ โอ้โห เรียบร้อยครับผม มิสเตอร์เดนโคเก็บไปแล้ว เอาละครับ ออกมาแล้วครับ เจ้าของบ้านเห็นแล้ว เอสเห็นแล้ว ยังไงครับ ตามไปเก็บครับผม ตามไปเก็บเรียบร้อยครับผม ตามไปยิงแม่งทิ้งเลย แล้วก็รูทศพมาครับ เอากระสุนหน่อย โอ้ มีเหลื่อมยิงอยู่ แต่ครับ มิสเตอร์เดนโค ตีเจ้าของบ้านเริ่มออกมาแล้วครับ รู้ศพครับผม ได้ปืนแล้ว AK-15 มาแล้วครับ เจอกันอีกแล้ว ลุกขึ้นแล้ว ได้เวลากูล้างแค้น หมอบอะไร ดีเลก ศพเยอะ ยิงไม่โดนเหรอ เหมือนจะยิงไม่โดนนะเมื่อกี้ มาซ้ำครับ โอ้โห เรียบร้อย ล้างแค้นครับผม การล้างแค้น มันยิงสุ่มเหรอเนี่ย ไม่มี night vision มันยิงสุ่ม โอ้โห โอ้โห ไม่ยิงสวนด้วยกระสุนหมด เข้าไปต่อย เข้าไปเตะ เอาไอ้เหี้ยเตะตายด้วยเหี้ย อะไรครับเนี่ย เตะตายนะครับผม ตายคาตีน มันน่าจะได้ยินนะ ในพุ่ม อุ้ย เรียบร้อยครับผม ขยับในพุ่ม แตกตามท้องเรื่องครับผม ตอนนี้ตี้กันบ้านนะครับผม ได้ทำการปิดรูนะครับ ปิดรูไม่ให้เข้าแล้วนะครับผม ตอนนี้มีการปิดรูเพื่อกันตี้มาเลดนะครับ เข้าบ้าน เอาละครับผม เขาปิดรูไปแล้ว ตอนนี้ตี้มาเลดนะครับผม กระจัดกระจายกันนะครับผม น่าจะรอเช้าหรือว่ารอระเบิดมาเติมหรือเปล่า เอาละครับ เดี๋ยวเรารอดูกันครับผม เอาแล้วครับผม ตีมาเลดเขามาเลดรอบ2นะครับผม เขาแปะ C4 แล้วนะครับผม อุดรูใช่ไหม อุดรูกูแปะ C4 เรียบร้อยครับผม แตกอีกรอบแล้วครับผม เอาละ ตอนนี้ตีมาเลดเขาเริ่ม เรดต่อแล้วนะครับผม เมื่อเช้าแล้วนะครับผม เอาละ บันเทิงแล้วทีนี้ เป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ครับผม วิ่งเข้าออกเป็นว่าเล่นครับ เข้ามาถึงยันนี่ เอาแล้ว แล้วก็เขาก็ไม่รู้นะว่าข้างบนมีคน เอามายืนตรงนี้ ขึ้นบันไดไป โอ้โห แตก โดนเสียบลงเป้าครับ แม่งตกมากเลยอะ ศพแม่งเยอะ ดูเสื้อส้มครับ ศพเยอะแล้วจะเป็นอย่างนี้ตลอด แฮร์รี่พอตเตอร์ขับมาขับแล้วครับผม ขับ ATV ปวดแล้วครับผม ขโมย ATV แล้ว โอ้ย เรียบร้อย โดนแท็บ พยายามวิ่งถมเรียบร้อยเข้าบ้านได้แล้ว เอ้ยโอ้เรียบร้อยเกือบเข้าบ้านได้ครับโดนยิงแตกไปก่อน ประตูบ้านมีรูนะครับผม เกือบเข้าได้โอ้ไม่ปิดรูนะ โอเคครับเขาลงมาปิดแล้ว เอาละครับตีมาเลดจะยังไงครับจะเลดชนะหรือเปล่าอันนี้มีดักครับ อยู่ที่หอคอยแล้วครับผมยึดป้อมหนึ่ง มาแล้วครับผม วิ่งมาอีกแล้ว กำลังเก็บศพโอ้โหโดนจากบนหลังคาโดนจากบนหลังคา เอาละครับออกมาแล้วโดนหรือเปล่าออกมาแล้วเอาหายเอาตายแล้วชิบหาย ตายไปซะแล้วนะครับผมกลับมาดูคิดว่าได้ยิงฟรี ตอนนี้ตี้มาเลดนะครับยังไม่มีใครเข้าไปได้เลยนะ เข้ามาแตกหมด ตอนนี้ตี้กันบ้านมีกัน6 7 8มี8คนนะครับผม9มีการวิ่งเช็คครับ บนป้อมยิง โอ้แตกครับผม ตีเจ้าของบ้านออกมา <laughs> โดนลวดหนามตายสัตว์เอ้ย ดับอนาถไม่น่าเลยครับ <laughs> เพื่อนหันไม้ต่อโอ้ชีวิต ไม่ย่อท้อจริงๆนะครับ ยิงฟรีไปหนึ่งที มีการยิงสุ่มพุ่ม โอ้ยเรียบร้อย อันนี้เขายิงแบบโอ้โหเดาวะเนี่ยโอ้โหโหดเกิน ฟังเสียงแล้วยิง
เฮ้ยจะเลิก
อะไรวะ เอาแล้วครับผม แตกหมด ตอนนี้เหมือนตี้มา raid ยอมแล้วนะครับผม ไม่ raid ต่อละ ไม่ไหวครับ เจาะไม่เข้าจริงๆ เขากันแน่นมากครับ เรือนจำ เอาละครับ กลับบ้านครับ กลับบ้านนอนครับ โอเคครับผม จบ อ้าว เฮ้ย รถอยู่นี่ วิ่งไปไหนของเขาวะ เอ้า นั่นแหละครับ เอาเป็นว่าไม่ raid ต่อแล้วครับ ยอมครับ ยอม raid ไม่สำเร็จนะครับผม ภารกิจ fail โอเคครับผม ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ